สั่งแล้วค่ะ
ดีต่อใจดีต่อปากดีต่อมือ ชิมแล้วจ้า
ได้มิชลิน สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่ตึกมหานครโหวันนี้ท้องฟ้าโปร่งอ่ะ โชคดีอ่ะ ฟ้าสวยมาก วันนี้นะคะที่ตึกมหานครนะคะ ก็จะมีงาน Thai Taste Hub ค่ะ Thai Taste Hub นะคะก็จะเป็นงานที่รวมร้านอาหารชื่อดังอร่อยในประเทศไทยนะคะ มารวมไว้ที่ตึกมหานครนี่เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องไปแลกบัตรเงินสดกันก่อนค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีพวกโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะคะ ร้านแรกที่ชิวจะพาทุกคนไปทานนะคะ ก็คือร้านผัดไทยไฟทะลุนั่นเองค่ะ เป็นร้านผัดไทยสูตรเด็ดเชฟมิชลินสตาร์เลยนะคะ ในส่วนของเมนูนะคะ เมนูก็จะเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อย บาทจะเป็นผัดไทยใส่ไข่กับเต้าหู้ค่ะธรรมดา แล้วก็ถ้าใครอยากที่จะทานเป็นพวกท็อปปิ้งเพิ่มก็จะมีเป็นพวกหมูกรอบนะคะ ไก่ย่างค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ชิวก็จะทานเป็นผัดไทยไฟทะลุหมูกรอบนะคะ สั่งแล้วค่ะ ได้มาแล้ว ลิศ
น่ากินนะ
น่ากินไหม โอเค
นี่คือผัดไทยไฟทะลุและนี่คือของเรา
โอเค อันนี้ก็จะเป็นร้านนี่ผัดไทยไฟทะลุ อันนี้จะเป็นหน้าหมูกรอบกับกุ้งนะคะ จานนี้อยู่ที่ราคา สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน หอมอ่ะ หอมไฟอ่ะ
หรอ มันเป็นยังไงครับ
หอมกลิ่นกระทะคั่วค่ะ แล้วแบบรสชาติของเขาอ่ะ คือปรุงมาพอดีแล้วอะค่ะ หวานเปรี้ยวเค็มกลมกล่อมพอดีเลยอ่ะ อืม
กินมั่งดิ
เพลง ดี
เราจะกินพร้อมกับหมูกรอบเลยนะครับ
เป็นไงบ้าง
ของเขาดีจริง
ของเขาดีจริง
หอมมากอืมผัดไทยเขาหอมมาก
ไฟทะลุจริงๆผัดอะไรนะผัดไทยไฟทะลุโคตรหอม
รสชาติเข้มข้น ซอสแบบมีกลิ่นเอกลักษณ์มากอ่ะ
อืม
ไม่หอมกับผัดไทยเจ้าอื่นมากมากดีสุดๆดีต่อใจดีต่อปากดีต่อพุง
มาถึงร้านที่สองของเรานะคะซุกี้เมาวลิค่ะ ร้านนี้ก็ได้รับรางวัลมิชลินเหมือนกันค่ะ ทั้งสองปีซ้อนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูนะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ราคา แปดสิบ บาทค่ะ มีทั้งซุกี้แห้ง ซุกี้น้ำนะคะ แล้วก็ราดหน้าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วเนื้อ อันนี้นะคะเป็นร้านสุกี้ อ่านชื่อไม่ถูกสักทีอะเมากะลีเหรอ
มาวริ
มากุริกร้านสุกี้มากุริก จริงๆเขามีแคบหมูมาให้นะเมื่อกี้ช่วยโรยที่ร้านไปแล้วอะตอนแรกเขาแยกถ้วยมา หอมมาก ได้มิชลินสองปีซ้อนสองพันสิบเก้ากับสองพันยี่สิบ กินแล้วนะ กลัวร้อน กลัวร้อนกลัวร้อนไม่ใช่อะไร อืม อืม มันมัน เส้นเขาแบบ ตบไข่แล้วมันมันมันอ่ะหอมอ่ะหอมเหมือนอารมณ์แบบ กี้เต้าหู้ยี้อ่ะ อืมเหมือนสุกี้เต้าหู้ยี้ ไปสู่ร้านที่สามของเรานะคะก็คือร้านลิ้มเล่าซานั่นเองที่ได้ยินคำว่าบะหมี่เล่าซาเนี่ย มาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ยังไม่เคยได้กินบะหมี่เล่าซาที่เป็นดั้งเดิมจริงๆเลย เดี๋ยววันนี้จะได้ลองกันนะคะ หน้าตาดูมีความสุขมาก หลังจากที่เราทานอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเครื่องเล่นมหานครสกายไลท์นะคะ คล้ายๆกับว่าเรานั่งโดดร่ม แล้วก็ชมวิวรอบตึกนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสามารถเล่นได้สองคนเลยค่ะ
Um.
ให้เราเลือกระดับ Hard Easy แล้วก็ Medium นะคะ มีเลือกวิวได้ด้วยว่าเราจะเลือกวิวไหน มีวิว Spring Mountain แล้วก็วิว Desert Plain Bangkok แล้วก็ Moon Base นะคะ เป็นไงบ้างอ่ะ นี่จะตกแล้วนะเนี่ย ต้องต้องดึงขึ้นถึงจะลอยใช่ไหมคะ ลิดึงขึ้น ลิจะลงแล้ว
โอ้ยากจริงครับ
นี่มีเดียมไหม <laughs>
ถ้าถ้าคุณลูกค้าผู้หญิงเล่นนะคะจะเอาเป็น easy ก็ได้ค่ะง่ายๆจะค่อยๆไปเพราะว่าถ้า medium จะจะเร็วนิดนึง
อ๋อเหรอ อ๋อ เร็วกว่าเหรอคะเพิ่งเล่นครั้งแรกก็ easy ไปก่อนได้คะแนนเท่าไหร่นะคะพี่หมื่นห้าอ๋อ คือเยอะแล้วใช่ไหมคะ เก่งนะเนี่ย ระดับ Spring Mountain ก็คือยากสุดนะคะ พี่เขาบอกหมื่นห้าก็เก่งแล้ว เป็นไงบ้าง
เร็วอยู่นะ
เร็ว
เร็วแล้ววืดอยู่นะ
กระเป๋าวางไว้ที่ค่ะ มานะคะ เขาก็จะมีบริการถ่ายรูปไว้ให้เนาะ ตรงนี้ สวัสดีค่ะ จุดนี้นะคะเป็นทางเดินที่เราผ่านนะคะ ด้านบนก็จะเป็นการจำลองเมือง ครั้งกรุงเทพไว้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปด้านบนกันเลยค่ะ
เร็วห้าห้าสิบวิ
ห้า ห้าสิบวิใช่ไหมคะ
ขึ้นชั้นเจ็ดสิบสี่นะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ย
ถึงแล้ว
สี่นะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดินรอบๆทางนี้ก่อนได้นะครับขึ้นบันไดเลื่อนด้านนี้เลยนะครับ
ค่ะ เราก็มาถึงชั้น เจ็ดสิบสี่ กันแล้วนะคะ ใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวเองค่ะลิฟต์ แล้วก็เราก็เปิดมาเจอวิวแบบนี้เลย ว้าว วิวสูงไกลสุดลูกหูลูกตามากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านนี้นะคะ ที่เราเห็นเกาะที่มีแม่น้ำล้อมรอบตรงนั้นนะคะ ก็คือคุ้งแม่น้ำบางกระเจ้านะคะ หลังจากชมวิวชั้น เจ็ดสิบสี่ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปที่ชั้น เจ็ดสิบแปด เลยค่ะ ก็ใครจะขึ้นบันไดหรือว่าขึ้นลิฟต์ก็ได้นะคะ Chill ka Rich นะคะ ขอขึ้นลิฟต์กันไปดีกว่าค่ะ อ๋อ นั่งดูพระอาทิตย์ตกเหรอ สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
ข้างในเลยไหม
เรามาช่วงกลางวันแรกๆยังมีคนไม่เยอะค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงพื้นกระจกกันก่อนเลย แรกๆนะคะ ที่ไปยืนต้องบอกเลยว่าท่านี้เลยค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าเนื่องจากว่า ตึกสูงขนาดนี้แล้วเราขึ้นไปยืน บนนั้นนะคะ ต้องบอกว่าวิววิวเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้ช็อตสวยๆนะคะ ใช้ระยะเวลาอยู่สักพักเลยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ บน ระดับสูงน้ำทะเลอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ เมตรนะคะ บนนี้ หลังจากที่เราไปถ่ายรูปกันมานะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าสวยมากๆจริงๆ อยากจะเก็บภาพมาให้ทุกคนได้เห็นกับตาจริงๆว่าสวยขนาดไหนนะคะ ได้ชมภาพพระอาทิตย์ตกนะคะ จากกลางวันเป็นกลางคืนของที่นี่นะคะ วิวสวยที่สุดจริงๆค่ะ โอเคค่ะ ก็ดึกแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยว Chill กับ Rich ก็กลับกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวถ่ายดูภาพบนลิฟต์ขากลับให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าลิฟต์ขาไปกับขากลับจะคนละที่กันนะคะ ครั้งหน้าชิวจะพาคุณพ่อคุณแม่มาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าวิวแบบนี้นะคะ เราจ่ายเข้าไปหลักร้อย แต่วิวหลักล้านมากๆจริงๆ
Um.
เดี๋ยวชิวขอจบคลิปนี้ไปกับภาพพระอาทิตย์ตกกันเลยนะคะทุกคน ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ชิวหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ชมแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ